โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม Loommy คุงนะครับ ขอห่างหายกันไปนานเนาะกับการทำคลิปของผม ซึ่งขอโทษด้วยนะครับที่ผมหายทำคลิปไปนานๆนะครับ เนื่องจากที่ผมต้อง ไม่ได้ต้องอะไรหรอกแค่ ขี้เกียจนะครับขี้เกียจโอเค วันนี้เราจะมา react ตอนที่ ยี่สิบหก ของพี่ ยูฟ่า อาร์ เอ็ม นะครับ ซึ่งพี่เขาก็ได้ทำ YouTube เป็นพวกพากย์เสียงอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็ได้ไปแจมเขาด้วย ก็คือได้พากย์เสียงนั่นแหละ ปล่อยรถมันผ่านไปก่อน <laughs> ซึ่งผมได้ไปแจมพากย์เสียงกับเขาด้วยนะครับ ซึ่งผมได้พากย์เสียงเป็นทอยเฟรดดี้นะครับ ซึ่งเสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็คือผมดูไปแล้วแหละ แต่อยากจะให้แชร์ประสบการณ์ที่ดูไปด้วยกัน ก็เลยมาดูใหม่ <laughs> ถึงจะไม่ค่อยได้คำอะไรมากหรอก แต่ผม <laughs> คือผมก็ดีใจอย่างหนึ่งนะที่ผมได้ไปไปฟีดกับเขานะครับ ก็ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด sub แต่ให้ด้วยนะครับ และ ฝากกดฝากกด sub ช่องพี่ยูฟ่าด้วยนะครับ ฟังดีกับเขา โอเค แล้วก็ฝากฝากกด sub ให้พี่ยูฟ่าและผมด้วยนะครับสำหรับใครที่กด sub ยูฟ่าแล้วก็มากด sub เข้าผมได้เถอะกราบแล้วเพราะผมเหงามากไม่ควรมีไม่ค่อยมีคนกด sub เลยสามคนเองนั่นแหละ โอเค ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนโลกใบใหม่ มีคลิปมาสเตอร์ด้วย
เดี๋ยวให้พวกคุณสองคนไปทางนั้นนะ
ใช่
เพราะฉะนั้น
ไม่มีอะไรหรอก มันคือภาพคิด แต่ยังไงจำได้ว่าเรามีความทรงจำได้อยู่
นี่เป็นการทดลองเท่านั้นนะ
นายรู้จริง
Good luck to you both.
นั้นต้องฝากพวกคุณไว้ก่อนนะ
To keep in contact with you
เดี๋ยวพวกเราจะกลับมาอีกครั้งนะ
และคุณด้วย
และฉันดี เธอพร้อมหรือยัง
ฉันพร้อมตั้งนานแล้ว ไป เรารีบไปกันเถอะ
ไปไปด้วยกันเถอะอีกด้วยนะครับ โอเคก็น่าจะใกล้ถึงบทผมแล้วล่ะ
นายอยู่ที่นี่เหรอ ไม่มีทางเลือกแล้ว ฟ็อกซี่
ฉันรู้ ฉันรู้ พวกเขาล่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลฉันเองกับชิก้า
เฟรดดี้ นี่ฉันเอง ฟ็อกซี่กับทอยเฟรดดี้ นายโอเคไหม
ใช่ ฉันโอเค ตอนนี้ฉันอยู่กับชิก้านะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะหาทางไหนดีไปหาพวกมนุษย์อะ ไม่มี
เฟรดดี้ เฟรดดี้ นายยังอยู่ใช่ไหม ได้ยินไหม เฮ้ แล้วนี่นายจะไปไหนเหรอ
ฉันจะไปละ
มันก็ซึ้งซึ้งหนาเกินนะครับ โอ้ ลูกบอลทอยวันนี้
ขอโทษที
เสียงผู้หญิงเชียร์ปกติ
นายช่วยโยนมันกลับมาหน่อยได้ไหม
Yeah,
ใช่ ขอบคุณที่เอาลูกบอลของผมไป
นี่สินะอืมฉันน่าจะหามันได้นะ ในสมุดเล่มเนี้ยมันไว้
อื้อหือความขี้เกียจมันมาเยือนนะครับ
ที่ Lazada หาอะไรก็เจอ Lazada มีทุกสิ่งที่ใจค้นหา
Come on, Traveler, let's go. Let's wait till the snow gets heavier and have a snowball fight. I've decided to write a song about you. Let's go jumping in puddles and see who can make the biggest splash. Wind has returned. Sit with me. I've written a new poem. I call it Wind of the Traveler.
โอเคครับ จากที่ผมได้ดูไปแล้วนะครับ เออพี่ยูฟ่าเขาน่าจะลืมอะไรนิดนึงนะครับ แล้วก็ความขี้เกียจได้เข้าสิงพี่ยูฟ่านะครับ หอบเลย โอเค จุดที่ผมสังเกตเมื่อกี้นะครับ พี่ยูฟ่าเขาได้ทำการ ได้ทำเขาไม่ได้แบบบางช็อตเขาเสียงเขาไม่ได้จัดตรงกันนะอย่าง ที่ผมสังเกตเลยช็อตแรกนะครับ ก็คือช็อตที่ฟ็อกซี่ไปหาทอยเฟดดี้นะครับ แล้วทอยเฟดดี้บอกว่าไม่มี ไม่มีทางเลือกอะ ซึ่งเสียงไม่เห็นตรงกันเลยนะครับ ก็ไม่ได้ผิดหวังอะไรเขาแต่เขาก็สู้ทำดีแล้วนะครับแต่จุดที่สองที่ผมแบบ งงเลยว่าพี่ยูฟ่าเขา เขาแบบ เขาแบบไม่น่าจะไหวแน่นอนก็คือจุดสุดท้ายเลยนะครับ ที่เขาตัดจบไปเลยอ่ะแบบขอข้ามไปตอนจบเลยนะคะอะไรประมาณเนี้ยผมไม่ได้เป็นต้นนะครับ โอเค แต่ก็รู้สึกดีใจนะที่ได้มาพากย์ได้มาแจมกับเขาด้วย เออถ้าพี่ยูฟ่าโกรธอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ คือพี่ยูฟ่าเขาก็ทำแบบนี้หลายวันแล้วนะ ผมเห็นคลิปของเขาแล้ว ถึงเขาจะขี้เกียจเขาผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเขานะ เพราะเห็นเขาทำพยายามดิ้นรนทำอะไรสุดชีวิตแล้วละ <coughs> โอเคครับ ถ้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมคลิปของผมนะครับ ถ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ